จัดจานแห้ง ตัวใส่ไป สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศ มาจากพี่น้องจ้า วันนี้พามากินตำกุ้งสดอีกแล้ว <laughs> แซ่บๆเลยนะจ้า เดี๋ยวเบิ่งฉ่ำแห้งนะมื้อเจ้า นี่ แล้วก็มีมาม่าจ้ะมาม่ามาเลยเบิ่งสิให้เบิ่ง บ่เป็นโฆษณาเด้อ แต่ว่ามาอ่างซื้อผู้ใดมากินมาม่าเกาหลีแต่ว่าราคาแพงเนาะมาม่าเกาหลีให้ไปซื้อแบบนี้มากินนะจ้ะนี่ เส้นอันมีน่ะ เส้นก็เป็นอันคือจั่งเส้นมาม่าเกาหลีเด้อจ้ะรสชาติก็ใกล้เคียงกันแซ่บอยู่แล้วก็ราคาบ่แพงจ้ะ อืมมา หิวข้าว เพิ่นบอกว่ามือติดพริกบ่เป็นตาเบิ่งว่าซั่นเพิ่นเอาน้ำมาล้างพร้อมเลย ไม่ถ้าล้างพร้อม โอ้กินจั่งซี้ล่ะ มาจ้ะ มันตำใส่มะระ มะระขี้นก อืม อร่อย มาม่ามันเป็นยี่ห้อของหมี่สะดับแล้วจากของมาเลย แซ่บอยู่ น้ำฉ่ำๆเลยมาเจ้าเลย เผ็ดตายขึ้น ไม่กระเด็นกระดอนอ่ะ รู้สึกแสบ ตำใส่หัวหอมพร้อม อืม น้ำมันจ้ะเนี่ย อืมตายตายเผ็ด ไม่มากกับเผ็ด กุ้งสดสามสิบตัวจ้ะ อืม น้ำข้นๆไหมเจ้าเอ้ย ตายตายตาย มันคือติดมือเสร็จกัน หมูพันท่วง สตอ อืม อืม เผ็ดได้มั้ยเนี่ย น้อยบ่เผ็ด <laughs> มาละจ้ะ อืม เนื้อกะ ล้างกุ้งจนซีดหมดจ้ะ ล้างจนกุ้งซีดหมด อืมเจ้าเอ้ย มื้อนี้ก็จะเป็นเผ็ดๆ <coughs> มาม่ามันเผ็ดจ้ะ มันเผ็ดแล้วบัดนี้มันร้อน มาม่ายังร้อนๆอยู่ ที่เบิ่งเผ็ดๆก็มาร้อนมึงเสียงเหมือนแหบเลย อืมหอมดอง เริ่มขมมาละได้ไหมมันเผ็ดแห้ง อืม กรอบดี สองห่อ มาม่า หิวจ้าได้เห็ดหลายยำบ่อิ่มค่ะ ขอโทษด้วยจ้ะพริกติดมือพี่น้องเอ้ยมันนั่น เป็นพริกแห้งไหม <laughs> มันต้องได้ล้าง ก็จะมันบ่ออกอาทิตย์ชัวเชฟมันก็บ่ออกจ้ะ อืม ครับ อืมลืม ฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook พี่น้องจ๋าอันบันนี้เป็น follow ก็เป็น เป็นกดไลค์จังซี่อันกันพ่อพี่น้องเขาไปกดติดตามให้เบิ่นกับ ฝากอันกดที่มันเป็นรูปมือนั่นจ้ารูปนิ้วโป้แม่ที่ว่าเป็นกดไลค์ให้เบิ่นนี้จ้าเพราะว่ากด follow มันบ่ขึ้นอันเป็น นับยอดคนติดตามให้เบิ่น นั่นล่ะจ้าเบิ่นฝากให้จ้า ของ Facebook เด้อเนี่ย แฟนเพจนะ YouTube ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะจ้ะ คลิปมันสิลงใน YouTube ก่อนหลายมือเติบพุ่นละมันค่อยจะไปลงใน Facebook เพราะ Facebook มันทันได้ผ่านกฎนั่นล่ะจ้ามันทันได้สร้างรายได้ได้ มันก็เลยเอามา สร้างรายได้ใน YouTube ก่อน แล้วจ้า อืมแซ่บแห้งมันจ่อย เมื่อวานเห็นมันจ่อยบางสีบอกสึก อืม สูตรนี้ผู้ใดมักรสจัดๆแบบนี้ตำล่องเมืองจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีมันก็ติดใจ กินแซ่บปาติโทไหม ปกติมันจับสามมือสามนิ้ว มันเหนียวสองนิ้วจับเพราะว่าอันยาบอกพริกมันติดมือหลายมันน่าเกลียดว่าซั่น เพิ่นพ่วงมาจ้ะมันก็เลย ต้องปรับปรุงพี่น้อง เสียงนก มันมาหากิน กุ้งมาแล้วจ้ะ มาแล้วกุ้ง <laughs> ยังอยู่ตัวนึง เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หากุ้งด้วยจ้ะเด้อ อืมเห็นบ่ เสียดาย ตัวหนึ่งก็ตกไปตัวละลิ่งกิดพุ่นคันกินบ่หมดก็ได้ มาจ้ะ อืมคักเนาะ กินได้คักเจ้หิว ฝากน้ำไม่ได้น้ำจ้ะบ่อยากให้มันโดนเนาะ มาม่านี่เด้อ แซ่บอยู่เด้อจ้ะไปหาซื้อมากินเด้อคันนั้นอยู่ไทยบ้านเรามีขายเนาะ ว่ามันแซ่บแล้วมันก็ราคาถูกกว่ามาม่าเกาหลีอะนะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ สิไปเล่มเอาจากว่ามา ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจให้เวิร์นกับคำแนะนำต่างๆนะจ๊ะเนาะกับความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเรื่องกินดิบก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> ปล่อยมันไปตามยถากรรมนะจ๊ะปากหยาอีนี่ แล้วจ้ะได้ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ ไปแล้ว